วันนี้จะมาเล่น เทพเจ้าไร้สาระกัน ชื่อมันชื่ออย่างเงี้ยเนาะ เฮ้ย เป็ด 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 เป็ดน้อยน่ารัก เริ่มเล่นกันได้เลย อืมรอก่อน โหวตในรอบห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง มาดูกันว่าใครจะได้เป็นเทพเจ้า แผนที่ดาวอังคาร ใครจะได้เป็นพระเจ้ามาดูกัน นะโมตัสสะนะโมตัสสะ โอ้ ฉันขอไปก่อนละ โอ้โชคดีนะอยู่ไกล ว่ายช่วยด้วยพระเจ้าช่วยกล้วยทอด ช่วยฉันด้วย นู่นพระเจ้าอยู่ใกล้แล้วมากขอหนีก่อนนะครับผม อย่าเดินมาตรงนี้อย่าเดินมาหาฉัน ออกไป ไกลๆฉันเกลียดคุณ เอาไปเอาไปเอาไปจากฉันเอาไปไกลๆฉันกลัว ฉันไม่ได้กลัวหรอกอุ้ยใช้พลังเตะแฮะ เตะช่วยอะไรได้อู้ หัวโขกกำแพง แต่ละเรื่อง เขาอยู่ตรงนี้นะทุกคน ไม่มีอะไรใช้ได้บ้างเลยหรอ หวังว่าเขาจะไม่เสกรถตำรวจเอาไว้นะไม่งั้นตาย มาอยู่อะไรตอนนี้เนี่ยทุกคนดีแผ่นดินไหวละ นั่นไงเทพเจ้าเห็นแล้วเทพเจ้า เทพเจ้ากำลังเดินมาแล้วทุกคน นั่นไง มันมีแค่หนังสติ๊กอะ ยิงยิงแล้วหนี เทพเจ้าเทพเจ้าครับอย่าทำอะไรผมเลยครับขอร้องล่ะครับ ขอร้องล่ะครับบ้านผม ฉันยิงรัวๆเลย เก็บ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  ได้อาวุธมาแล้วถังดับเพลิงไม่รู้เอามาทำไมนะ โอเครู้แล้วเอามาทำไม หนังสติ๊ก ยิงรัวๆเลยไม่สนหรอกว่าจะใครหรือใครฉันก็ยิง มันกำลังเดินมาหาฉันช่วยฉันด้วยใครก็ได้ จะตายแล้วกำลังจะตายแล้วกำลังจะตายแล้วมันจะมาตรงฉันเนี่ย ฉันได้ตายก่อนเล่นแน่ๆเสียไปหกเดี๋ยวฉันจะฆ่าพระเจ้าได้ละ เตะไม่โดนล็อกกากเว้ย ฉันจะพาเครื่องบินไปทำไมเนี่ย เออจะตายแล้วจะตายแล้ว เออ โอเค เอาไปเอาไปจะเออเอาไป เทพเจ้าตายแล้วเย้ เทพเจ้าตายแล้วนะทุกคนราคาเทพเจ้าวู้ฮู้ ใครเป็นเทพเจ้านะเมื่อกี้ โอเค ค่าห้าความเสียหาย ว้าว ตัวเราอยู่ไหน นี่รอดเรารอด เรารอดทุกคน แผนที่ปราสาท ขอฉันเป็นพระเจ้าล่ะ ขอร้อง โอ้ เกือบ เกือบได้แล้วอีกแค่สองคนเองจะมา ก็เมลจิบาซีดิบานานีนิบอมามีนิกุสีนิปิตาปิตาปฏิปาติปิตาปิตาปฏิปาตตตตตฉันหนีก่อน ฉันหนีก่อน ชิโกอาเลโอลาวาชิโกอาเล ฉันจะหนีออกไปที่ทางที่ไกลกว่านะทุกคน ซิโกอาเลโอมาจิโน โอเค เราอยู่ห่างมากเลยนะตอนเนี้ย ฉันหนีในบ้านสักหลังแล้วกัน ยิงเลยพวก ฉันยิงรัวๆไม่สนละ เลือดกำลังลดทีละดีแล้วนะทุกคน โอ้ เอฟ สิบหก ทู โอ้ใครมาใช้อะไร นี่เราก็จะมาอยู่ในบ้านหลังนี้เลยนะ จะได้เหรอ อาจจะไม่รอด <laughs> บ้านหลังนี้อาจจะใช้อะไรไม่ได้นะ ก็จะ ทำไมน้ำมันต้องท่วมตอนนี้ด้วยอ่ะ เอ้ยทำไมน้ำท่วมอ่ะ เลือดฉันกำลังลดนะจำได้ไหม ฝนกด เกือบตาย พายุสายฟ้ามาทำไมตรงนี้คะ จังหวะนี้ทุกคนไป ไปให้ไกลๆ โหบ้านเหลือครึ่งซี่ ใครจะรอด ฉันไง พูดยังไม่ทันขาดคำ โอเค ฉันต้องรออีกสองนาทีนะ โอ้ไม่นะ นี่คือตึกต่อไปที่เราจะเล่นเหรอเนี่ย ว้าวใหญ่นะเนี่ย นี่คือแผนของเรา ไม่รู้สิ จะโหวต จะโหวตแผนที่แล้วจะได้เป็นอะไรกัน ไปดู สี่ สาม สอง หนึ่ง แผนที่จะได้เป็น สนามบิน โอเค ใครคือพระเจ้าคะ ขอ ขออยู่ข้างในก่อน เบคอน นั่นไง เบคอน อืม สนุกเลยสิ โอเค อยู่ไกลมากเลยนะเนี่ย ดีจัง อยู่ไกลมาก อยู่ไกลที่สุดละ โอ้โห จะอาจจะไกลก็จริง พระเจ้าอยู่ไหนฉันมองไม่เห็น กดหกคืออะไรอ่ะ คืออะไร กำลังเดินมาแล้ว กำลังเดินมาแล้ว หนังสติ๊กครับผม โอ้โอ ซิโตอะไร เฮ้ยโยอย่ามาแล้วครับ ขอโทษครับ ขอโทษ ขอโทษ ไม่น่าลงมาเลย ไม่เป็นไรมีทางหลังบ้านอยู่ ไม่ใช่บ้านสิ เรามาอยู่บนเครื่องบินแล้ว ขอโทษที่ขึ้นมาผิดที่ แต่เราลงมาได้เอ้ย ลงมาผิดที่เลย นี่เราต้องอ้อม อ้อม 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 ต้องไปสุดขอบแบบเลยทุกคน โอ้ย เจ็บ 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 ฉันเจ็บ เจ็บที่สุด เธอจะมาดีอยู่ตรงตึกนี้นะ พระเจ้าไม่เคยเห็นด้วย ถ้าไวตัวเหลือครึ่งเดียวเนี่ย สงสัยตัวจะหาย นี่นะที่มันอยู่บนบ้านนี้นะ ส่องพระเจ้าได้ทุกเมื่อเลย ดูก่อนว่าพระเจ้าอยู่ไหน โอ้ว้าว เฮ้ยใกล้จะตายแล้ว ขอลุยต่อนะครับ สติ๊ก ลืมไปว่าดินผ่านแล้วตกไม่ได้ อุ้ยเพื่อน เพื่อนเกือบตาย เกือบตาย อืม โหโห อืม หมา ขอยิงก่อน ขอ เดี๋ยวยิงก่อน จะตายละ อืม ยิงเข้าหัวเลย ไม่เห็นหรอกนะว่าฉันยิงอยู่ไหน อย่ามายุ่งกับฉันละกัน จะไปยุ่งกับคนนั้นก่อนซะละ เพื่อนขอให้โชคดีนะเพื่อน อ้าวอ้าวเพื่อนตายแล้ว เราสงสัยเราจะคนที่สอง หนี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  เอามาก่อน เอามาก่อน มันก็จะยิงไว้ด้วยนะระหว่างเดิน จะเดินมาหาเราใช่ไหม อุ๊บซี อาจจะเป็นทางที่ไม่ดีเท่าไหร่ ว้า ที เอ็น ที ของฉัน ออกไป ออกไปใกล้ๆฉัน โอ้เกือบไปรอด ไม่ยินฉัน ไม่เห็นฉันหรอ ไม่เห็นฉันหรอ เบคอน เบคอน ฉันเรียกเธออยู่นะ เบคอน yes พระเจ้าตายแล้ว เยโฮ วันนี้ละพอแค่นี้ก่อนนะ บุยบุย มาดูกันว่าใครชนะ เรารอดคนเดียว นี่ เรารอดอยู่คนเดียวเราก็ฆ่าพระเจ้า คนเดียวด้วย นี่ค่ะนี่